ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ผมทนายถาวรประทุมทอง ช่องถาวร Lawyer นะครับวันนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามร้อยห้าสิบแปด สามร้อยห้าสิบเก้า สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบทวิและมาตรา สามร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นนะครับ ตัวบทนะครับมาตรา สามร้อยห้าสิบแปด ผู้ใดทำให้เสียหายทำลายทำให้เสื่อมค่า หรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์ของผู้อื่น หรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย ผู้นั้นกระทำความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับอันนี้มาตรา สามร้อยห้าสิบแปด มาตรา สามร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เป็นความผิดที่ยอมความได้ ทีนี้ มาตรา สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ ทวิเป็นความผิดอาญาแผ่นดินไม่สามารถยอมความกันได้นะครับมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้าปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ จำคุกไม่เกินสิบปีนะมาตราหกสิบ ทวินะครับ หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ตามมาตรา สามร้อยหกสิบเอ็ด ความผิดตามมาตรา สามร้อยห้าสิบแปด และมาตรา สามร้อยห้าสิบเก้า เป็นความผิดอันยอมความได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับเรื่องรายละเอียดว่าการทำให้เสียหาย เป็นอย่างไร นะครับการทำให้เสียหายหมายถึงทำให้ทรัพย์นั้นชำรุดแตกหักบุบสลาย ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในตัวทรัพย์ทำให้เสื่อมค่า เสื่อมเสีย แก่แก่เจ้าของทรัพย์ การทำนั้นจะต้องมีเจตนา กระทำเพื่อให้ทรัพย์ของผู้อื่นเสียหายตัวอย่างเช่น นายกบนะครับไปขุดดินถมบ่อที่นายเขียดขุดไว้ หรือขุดดินในที่ดินของนายเขียดจนเป็นบ่ออันนี้เป็นการทำให้ เสียทรัพย์ อันทีนี้คำว่าการทำลายให้การทำลายทรัพย์เป็นอย่างไรนะครับตัวอย่างเช่นนายนก นำทรัพย์ ของนายกาดำ ทำให้หมดสภาพความเป็นทรัพย์ทั้งหมดหรือบางส่วน เช่นนายนกนำรถของนายกาดำไปเผา หรือกระทืบแก้วน้ำของนายกาดำแตกเหล่านี้เป็นการทำให้เป็นการทำลายนะครับทำลายทรัพย์ อีกตัวอย่างหนึ่งเช่นนายนก โปรยข้าวเปลือก ผสมยาพิษ ให้เป็ดของนายกาดำ กินนะครับ เป็ดของนายกาดำตายเกือบทั้งหมดแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นความผิดนะครับ ในการ ทำลายทรัพย์ก็คือทำให้เสียทรัพย์รวมในในมาตรา สามร้อยห้าสิบแปด ทีนี้ตัวอย่างที่สองนะครับการทำให้เสื่อมค่าเป็นอย่างไรการทำให้เสื่อมค่าคือตัวอย่างเช่นนายก ทำให้ราคาทรัพย์ ของ นายขอนะครับสมมุติว่าเป็นนายเป็ด ลดลง การกระทำนั้น คือการกระทำแก่ตัวทรัพย์เท่านั้นนะครับ นายไก่ นะครับ เอาเป็นนายไก่นะครับสมมุติเป็นนายไก่ ช่างซ่อม นำเอาน้ำมันเครื่อง ยนต์ คนละประเภท กับเครื่องยนต์ไปใช้เปลี่ยนถ่าย ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานรถยนต์ของ นายเป็ด ลดน้อยลง และไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติอันนี้ถือว่าเป็นการทำให้เสื่อมค่าในตัวทรัพย์ทำให้เสื่อมค่านะครับ การทำให้เสียประโยชน์เป็นอย่างไรนะครับ การทำให้เสียประโยชน์คือการทำให้ทรัพย์ใช้การไม่ได้ แม้ว่าตัวทรัพย์นั้น ยังคงสภาพอยู่ เช่นนายหมา ไปปล่อย ลมล้อรถยนต์ ของนายแมวจนเป็นเหตุ จนแบน ไม่สามารถ วิ่งได้นะครับ อันนี้เป็นความผิดฐานทำให้เสียประโยชน์นะครับ ทีนี้เรามาดูฎีกา ที่เป็น บรรทัดฐานที่ศาลฎีกาเคย มีคำพิพากษาไว้นะครับ ฎีกาที่หกร้อย ฎีกาที่หกเก้าเก้าเก้าทับสองห้าศูนย์สอง พนักงานป่าไม้บอกให้รถยนต์บรรทุกไม้ ซึ่งบรรทุกไม้ผิดกฎหมายให้หยุด แต่คนขับรถไม่หยุด พนักงานป่าไม้จึงยิงยางที่ล้อรถแตกเพื่อให้รถหยุด จะจับกุม คนร้าย และไม้ซึ่งมีไว้ผิดกฎหมายตามกฎหมาย ตามอำนาจโดย ใช้วิธีเท่าที่เหมาะสม แก่พฤติการ แห่งเรื่องการจับกุม ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา แปดสิบสาม แล้วการกระทำความผิดของพนักงานป่าไม้ ไม่เป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ นะครับ มาตราสามร้อยห้าสิบแปดมาตราสามร้อยห้าสิบเก้านี่เป็นความผิดอันยอมความได้นะครับ เท่าที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับ เผื่อว่า อาจจะเป็นประโยชน์ กับบางคน บางท่านที่ประสบปัญหาที่จะนำไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน นะครับว่าเราถูกกระทำ สิ่งของให้แตกหักหรือว่าทำลายหรือว่าทำให้เสื่อมค่าอย่างนี้เราจะดำเนินการอย่างไรนะครับเป็นความผิดอะไร หนักเบาขนาดไหนนะครับก็สามารถที่จะ นำไปเปรียบเทียบหรือว่า เป็นเหตุนำไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนได้นะครับ หากท่านว่าคลิปนี้ มีประโยชน์นะครับ ก็ ฝากท่านกดไลค์กดแชร์ นะครับเพราะว่าช่องนี้นะครับผมทำขึ้นมา โดยเจตนาเพื่อจะเป็นการ เผย แผ่ความรู้ หรือเผยแผ่ ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงนะครับที่สามารถนำไป ปฏิบัติได้จริง ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์จะขอบคุณยิ่งขอสวัสดีครับ